จู่ๆก็กลายเป็นประเด็นขึ้นมาจนได้ค่ะคุณผู้ชมคะสำหรับทางด้านของโดมปกรณ์ลัมนะคะที่ก่อนหน้านี้เองเนี่ยทางด้านของพี่โดมนะคะได้มีการออกมาโพสต์ข้อความหนุนนายกอนุทินชาญวีรกูลค่ะให้จัดการกวาดล้างสแกมเมอร์ที่ประเทศกัมพูชานะคะร่วมกับนานาชาติเนี่ยให้หมดไปค่ะพร้อมกับมีการเล่าประสบการณ์นะคะที่เคยทำงานที่กัมพูชาแล้วก็เห็นตึกสแกมเมอร์ค่ะจนรู้สึกกลัวนะคะไม่กล้าใช้ Wi-Fi ของโรงแรมซึ่งเวลากินข้าวเนี่ยก็สั่งกินในโรงแรมค่ะคุณผู้ชมไม่กล้าออกไปกินข้าวข้างนอกนะคะเพราะว่ากลัวโดนลักพาตัวนั่นเองซึ่งพี่โดมนะคะก็ได้มีการโพสต์ข้อความเอาไว้ค่ะว่าผมเนี่ยมีโอกาสนะคะเคยไปทำงานที่พนมเปญแล้วก็ปอยเปตหลายครั้งบอกได้เต็มปากว่าเคยเห็นตึกพวกสแกมเมอร์มาด้วยตาตัวเองและแม้แต่คนกัมพูชาเองที่มาขับรถรับส่งให้ผมยังชี้ให้ดูว่านี่เนี่ยคือตึกสแกมเมอร์ทำงานอยู่นะคะที่ครั้งนั้นเนี่ยมีตึกพวกสแกมเมอร์อยู่เต็มไปหมดผมเนี่ยไปทำงานทุกครั้งก็กลัวทุกครั้งแม้แต่ Wi-Fi โรงแรมเนี่ยยังไม่กล้าต่อกลัวโดนแฮ็กข้อมูลเวลาหิวข้าวส่วนใหญ่ก็จะสั่งกินในโรงแรมเพราะไม่กล้าออกไปกินข้างนอกค่ะกลัวโดนลักพาตัวนั่นเองพร้อมกับยืนยันได้เลยค่ะว่าเมืองเหล่านี้เนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยเม็ดเงินจากพวกสแกมเมอร์เป็นหลักนะคะผมเนี่ยขอให้กำลังใจท่านนายกอนุทินปราบพวกสแกมเมอร์กับเหล่านานาประเทศอย่างเต็มที่ให้สิ้นซากเรื่องนี้เนี่ยสร้างความเสียหายให้กับนานาประเทศอย่างประเมินค่ามิได้นั่นเองซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวของพี่โดมค่ะคุณผู้ชมถูกเผยแพร่ออกไปนะคะรวมถึงสื่อของกัมพูชาเนี่ยก็ได้มีการตีข่าวกลับทันทีค่ะโดยหาว่าพี่โดมเนี่ยพยายามทำให้ตัวเองเนี่ยกลับมาดังอีกครั้งนะคะแล้วก็ยังบอกอีกด้วยค่ะว่าดาราไทยคนนี้เนี่ยพยายามทำลายชื่อเสียงของกัมพูชาทั้งที่ไทยเองเนี่ยก็ยังติดอันดับหนึ่งด้านคดีโกงออนไลน์นั่นเองและงานนี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของโสธิดานะคะนางงามชาวกัมพูชาที่เคยเป็นอดีตผู้เข้าร่วมประกวดเวทีนางงามระดับประเทศของกัมพูชาค่ะซึ่งก็มีผลงานถ่ายแบบนะคะเดินแฟชั่นโชว์แล้วก็มีการออกรายการหลายครั้งนะคะในประเทศบ้านเกิดนั่นเองก็ได้มีการออกมาโพสต์ข้อความบอกค่ะว่าตนเองเนี่ยเคยร่วมงานกับพี่โดมปกรณ์ลัมนะคะแต่ตอนนั้นเนี่ยเดินชนกันหน้าห้องน้ำที่บาร์แห่งหนึ่งในกัมพูชาโดมเนี่ยได้มีการทำสายตาเย้ายวนพยายามจีบด้วยสายตาใส่ค่ะแล้วก็ยังบอกอีกนะคะว่า not my type ไม่ใช่สเปคฉันอย่าโอ้อวดเลยจ้าเรื่องนี้เนี่ยฉันไม่ได้โมสาบานได้เลยเราเนี่ยเคยร่วมงานกันแต่ฉันเนี่ยจะไม่ลงรูปคู่เขาและล่าสุดค่ะคุณผู้ชมทางด้านของพี่โดมปกรณ์ลัมนะคะก็ได้มีการออกมาเคลื่อนไหวอีกครั้งค่ะโดยได้มีการโพสต์ข้อความนะคะผ่านทาง Facebook บอกว่าอยู่ดีๆโดนของขโมยเข้าแล้วกลูและยังไม่หมดเพียงเท่านี้ค่ะคุณผู้ชมทางด้านของพี่โดมเองนะคะก็ยังได้มีการโพสต์รูปภาพของเจ้าตัวค่ะนอนห้อยพระกันไปเลยค่ะคุณผู้ชมพร้อมกับบอกนะคะว่าสวดครบทุกบทที่ทุกคนแนะนำมาแล้วครับฝันดีครับและนี่แหละค่ะคุณผู้ชมทางด้านของพี่โดมปกรณ์ลัมนะคะก็ได้มีการเคลื่อนไหวล่าสุดหลังจากที่โดนนางงามชาวกัมพูชาได้มีการกล่าวถึงนั่นเองแหละค่ะคุณผู้ชมค่ะ